สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคม เป็นธาตุลมนะคะ ปัจจุบันได้เจ็ดไม้ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ตัดสินใจออกมาอย่างถูกต้อง และที่คุณได้ทำงานหนักเนี่ยผลตอบแทนของคุณคือจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยเป็น The Magician เขาก็ขายความสามารถของเขาจะช่วยทำให้ผ่อนคลายนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิด Strength ข้อมูลต่างๆ เขาสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองได้ทุกๆอย่าง เพราะว่าเขามองเห็นว่าข้อมูลไหนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ ข้อมูลไหนที่ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ อนาคตอันใกล้เนี่ยเป็นเก้าเหรียญเลยนะ เราก็ต้องใช้ในสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วก็ใช้ในสิ่งที่เขาได้ประโยชน์ด้วย เราก็ได้ประโยชน์ด้วย และน้ำใจอ่ะมันสำคัญนะคะ Judgment ก็รับสิ่งที่มันถูกต้อง คุณก็ได้ใจของคนอื่นไปด้วยไงฮะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยดีในชาวราศีกุมภ์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้าให้นะคะ ว่าพี่นางฟ้าเนี่ยมีอะไรจะแนะนำชาวราศีกุมภ์บ้าง เอาละค่ะ พี่นางฟ้าก็บอกว่าบางครั้งคนเราเนี่ยนะคะ มันก็ต้องล่าถอยจากอารมณ์ที่รู้สึกตึงเครียดบ้าง ให้เวลากับตัวเองผ่อนคลายบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำสิ่งที่มันถูกต้อง มันก็เป็นสิ่งที่ดี มันก็จะเป็นสิ่งที่สบายใจนะคะ คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ค่ะ